วันนี้ผมจะมา สอนลงท่อลั่นนะครับ เราจะเปลี่ยน 2022 เลยโอ้ยังไม่ได้เปลี่ยนมานานมากเลยนะครับ นะ เอาอะไรนะ แต่ที่หลังผมสอน ES5 นะครับ แต่นี้ผมสอน ZA นี่ก่อน สอน ZA นะครับแอป ZA กด เหมือนเดิมครับ กดดาวน์โหลด ขอไปนะครับ กดผิด ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หาไฟล์ของเราที่เราโหลดมานะ อันนี้นะครับ อันนี้เลย อันนี้ของผมนะ อันนี้ของผม ก็กดคลิกไปทีนึงครับ คลิกไปทีนึงเสร็จ ก็กด Extract เนี่ยครับ กด Extract here อันนี้ผมลงท่อลั่นแล้วนะ แตกไฟล์เสร็จเราก็ได้ไฟล์ตัวนี้มาครับ ไฟล์ตัวนี้มา ขอ นี้นะครับ ให้เรากดค้างครับ แล้วก็กด เหมือนเดิมครับ Copy หรือ Cut ก็ได้ นี่ กด Copy หรือ Cut ก็ได้ครับ ผมกด Copy แล้วกัน แล้วก็ กดตรงนี้ครับ กดดาวน์โหลดข้างบนนี้ กดหนึ่งครั้งครับ กดข้างบนสุดครับ แล้วก็กด ที่ Android ครับ Android นะ Android แล้วก็ กดไปที่ OBB ครับ กดไปที่ OBB แล้วก็หาไฟล์เกมของเราหาของเรา เหมือนหาเกมของเราอะไรทั่วไปนี่ครับ นี่ของผม ไม่ใช่ดิมันก็เหมือนกันแหละครับ กดเข้าไปทีหนึ่งครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมชี้ไปให้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออภัยนะ กดไปที่ตรงนี้เลย นี่ครับ กดไปที่ข้างล่างครับ ตรงสีเขียวครับ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็เข้าเกมเลยครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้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 นะครับ สำหรับวันนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ นะสำหรับวันนี้ ก็เพียงเท่านี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายเอาบ๊ายบาย